พาดหัวข่าววันนี้ ข่าวนี้ข่าวดีมาก 3 กรกฎาคม 2563 พม.ยืนยันชัดเจนวันจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 3,000 บาท พรุ่งนี้บัตรคนจนเฮลั่น 4 กรกฎาคม 2563 เงินเยียวยาโควิด เงินเยียวยาบัตรคนจนออก 3,000 บาทครับ แหล่งข่าวจากเพจ Facebook กิติไกรเลิศ รมว.พัฒนาสังคม การประชุมครม.เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 63 อนุมัติจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางได้รับผลกระทบโควิด -19 เดือนละ 1,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือนนานตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคม 63 รวมเป็นเงิน 3,000 บาท โดยจะจ่ายรวดเดียว 3 เดือนกำหนดวันโอนไม่เกิน 20 กรกฎาคม 63 นี้ สำหรับกลุ่มเปราะบางทั้ง 3 กลุ่ม มีจำนวน 6,781,881 ราย ประกอบด้วยเด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด 1,394,750 ราย ผู้สูงอายุได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 4,056,596 ราย เป็นคนพิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการจำนวน 1,330,529 ราย ผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์หรือมีข้อสงสัยสามารถสอบถามที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด พมจ.ทุกจังหวัดหรือศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนพม.โทร 1300 บริการศูนย์ 24 ชั่วโมง
พาดหัวข่าววันนี้คลังคาดเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่อาจต้องรอโควิด -19 คลี่คลาย ข่าวนี้หยิบยกมาจากไทยรัฐนะครับ โพสต์เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2563 คลังคาดเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่อาจต้องรอโควิดคลี่คลาย ส่วนผู้ถือบัตรคนจน 1.2 ล้านรายรับเงินเยียวยาโควิด -19 จ่าย 3,000 บาทรวดเดียววันที่ 4-9 กรกฎาคม 63 นี้ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังสสค.กล่าวว่าในวันที่ 4-9 กรกฎาคม 63 กรมบัญชีกลางจะทยอยโอนเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนจำนวน 1.2 ล้านราย วงเงิน 3,600 ล้านบาทจำนวน 1,000 บาท 3 เดือนพฤษภาคม ถึงกรกฎาคมรวมเป็น 3,000 บาทในครั้งเดียว ทั้งนี้เป็นไปตามที่คณะรัฐมนตรีครม.ให้กระทรวงการคลังช่วยเหลือกลุ่มผู้ถือบัตรคนจนเพิ่มเติม เนื่องจากกลุ่มนี้ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆของรัฐบาล จากจำนวนผู้ถือบัตรคนจนจำนวนทั้งหมด 14.5 ล้านราย คาดว่าคนกลุ่มนี้จะใช้เงินหมดอย่างรวดเร็วหรือใช้หมดในคราวเดียว เพราะในช่วงโควิด -19 คนกลุ่มนี้มีค่าใช้จ่ายจำนวนมาก เงินจำนวนนี้จะนำไปช่วยเหลือเยียวยาได้ทั้งนี้การใส่เงินลงในบัตรคนจนเพื่อให้นำไปใช้จ่ายนั้นยังช่วยกระตุ้นการบริโภคในประเทศอีกด้วย นายลวรณกล่าวอีกว่าส่วนการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นจะสามารถเปิดให้ลงทะเบียนได้หลังจากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายเพราะต้องดูช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมรวมถึงงบประมาณที่ได้รับด้วยซึ่งปัจจุบันกระทรวงการคลังได้รับงบประมาณจากรัฐเพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายผ่านบัตรคนจนประมาณปีละ 40,000 ถึง 50,000 ล้านบาท ส่วนจำนวนผู้ลงทะเบียนบัตรคนจนจะมีจำนวนเท่าไหร่นั้นจะต้องดูหลักเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมด้วยซึ่งเกณฑ์ประเมินในครั้งนี้เปลี่ยนมาใช้การพิจารณารายได้รวมจากครัวเรือนแทนการพิจารณารายได้บุคคลเช่นแต่ก่อน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแหล่งข่าวไทยรัฐออนไลน์นะครับ พาดหัวข่าววันนี้เตรียมจ่ายเงินเยียวยา 3,000 บาทให้ผู้ถือบัตรคนจนวันเดียวเท่านั้นข่าวนี้จากไทยรัฐออนไลน์นะครับ กรมบัญชีกลางเตรียมจ่ายเงินเยียวยา 3,000 บาทให้ผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐในช่วงโควิด -19 วันที่ 2 กรกฎาคม 2563 นางสาววิลาวัณย์ พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่าตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบผลการพิจารณาคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ที่อนุมัติให้กระทรวงการคลังช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการใดๆของภาครัฐในช่วงที่มีการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อโควิด -19 ทั้งนี้ทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ตรวจสอบและพบว่ามีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์จำนวนทั้งสิ้น 1.14 ล้านคน โดยผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาเดือนละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2563 รวมเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น 3,000 บาทต่อคน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 1.14 ล้านคนที่ได้รับสิทธิ์ต้องไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ของสำนักงานประกันสังคมและไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐอีกทั้งยังไม่เคยได้รับเงินช่วยเหลือจากโครงการใดๆของภาครัฐได้แก่โครงการเราไม่ทิ้งกันโครงการช่วยเหลือเกษตรกรและโครงการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ดังนั้นกรมบัญชีกลางได้ดำเนินการ เบิกเงินแทนสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเพื่อจ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิ์โดยการโอนเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-money ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 3,000 บาทซึ่งจ่ายเพียงครั้งเดียวในวันที่ 4 กรกฎาคม 2563 ทั้งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลาง 022706400 ในวันเวลาราชการนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสำนักข่าวไทยรัฐออนไลน์นะครับ บัตรคนจนลืมรหัสผ่านทำยังไงดีก่อนรับเงินเยียวยา 3,000 บาท กับวิธีตั้งรหัสผ่านใหม่ ลืมรหัสบัตรคนจนแก้ไขยังไงถอนตังไม่ได้ ที่นี่มีคำตอบกับวิธีการแก้ไขลืมรหัสบัตรคนจนเพียงแค่ไปตู้ ATM กรุงไทยและทำตาม 6 ขั้นตอนตามนี้ก็สามารถแก้ไขได้แล้ว หลังจากที่รู้แน่ชัดแล้วว่ารัฐบาลจะโอนเงินเข้าบัตรคนจนเดือนกรกฎาคม 2563 วันไหนพ่วงด้วยการรับเงินเยียวยาโควิด -19 ในกลุ่มเปราะบางอีกคนละ 3,000 บาท ซึ่งรายละเอียดต่างๆสามารถอ่านได้ที่กระทู้ อย่างไรก็ตามหลายคนก็ประสบปัญหาจำรหัส ATM 6 หลักในบัตรสวัสดิการของตัวเองไม่ได้เพราะไม่ได้กดเงินออกมาใช้บ่อยๆด้วยเหตุนี้กระปุก .com จึงนำเสนอวิธีการแก้ไขกรณีที่ลืมรหัสกัน มี 6 ขั้นตอนดังนี้ 1. สอดบัตรคนจนเข้าที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทย 2. กรอกรหัส 6 หลักอะไรก็ได้เช่น 11111 หรือ 00000 3. เลือกปุ่ม ลืมรหัสคู่บัตร 4. ตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์และกดยืนยัน 5. ตั้งรหัสคู่บัตรใหม่ 6 หลักจำเป็นจำนวน 2 ครั้งต้องเป็นรหัสเดียวกัน 6. โทรศัพท์มือถือจะมี OTP เด้งเข้ามาก็นำ OTP ไปกรอกและกดยืนยัน อย่างไรก็ตามหากตู้ ATM แจ้งว่าไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ในฐานข้อมูลหรือรูปแบบหมายเลขโทรศัพท์ไม่ถูกต้องหรือหมายเลขโทรศัพท์ซ้ำกันในระบบผู้ใช้บริการต้องแจ้งที่สาขาธนาคารกรุงไทยเพื่อขอเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์พร้อมนำบัตรประจำตัวประชาชนและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาเป็นหลักฐานยื่นต่อเจ้าหน้าที่ด้วย สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสำนักข่าวกระปุก .com นะครับ พาดหัวข่าววันนี้เคาะวันแล้วจ่ายเงินช่วยบัตรคนจนเยียวยาโควิด -19 รอบเดียวได้ 3,000 บาท ข่าวนี้จาก ข่าวสดโพสต์เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2563 ครับ เคาะวันแล้วจ่ายเงินช่วยเหลือบัตรคนจนเยียวยาโควิดรอบเดียวได้ 3,000 วันที่ 2 กรกฎาคมนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังสสค.เปิดเผยว่าวันที่ 30 มิถุนายนกระทรวงการคลังหารือแนวทางการจ่ายเงินเยียวยาผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 ที่ยังตกหล่นไม่เคยได้รับการช่วยเหลือมาตรการของรัฐ ประมาณ 1.2 ล้านคน ได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาทจำนวน 1 เดือน ทั้งนี้กรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้ถือบัตรในวันที่ 4-9 กรกฎาคมนี้พร้อมกัน 1.2 ล้านรายจากจำนวนผู้ถือบัตร 14.6 ล้านรายโดยใช้งบประมาณ 3,600 ล้านบาทในการดำเนินการ นายลวรณกล่าวว่าการจ่ายเงินช่วยเหลือดังกล่าวจะทำให้ผู้มีรายได้น้อยที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือได้รับความช่วยเหลือในการจ่ายซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคในช่วงวิกฤตโควิด -19 ซึ่งผู้ถือบัตรสามารถถอนเงินดังกล่าวออกมาเพื่อซื้อสินค้าตามร้านทั่วไปได้ ส่วนการจ่ายเงินช่วยเหลือเข้าบัตรคนจน 200-300 บาทต่อเดือนยังดำเนินการตามปกติเช่นเดิมโดยวงเงินดังกล่าวใช้งบ ประมาณเฉลี่ยปีละ 40,000 ล้านบาท หลังจากนี้หากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายก็พร้อมเดินหน้าเปิดรับลงทะเบียนรอบ 2 ต่อแน่นอนจะต้องดูช่วงเวลาที่เหมาะสมอีกครั้งก่อนขณะที่สวัสดิการ ผู้มีรายได้น้อยจะได้รับจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเพียงใดจะขึ้นอยู่กับการประเมินจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการรอบใหม่ว่าจะมีจำนวนมากเท่าไหร่นั้น ยืนยันต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขผู้ถือบัตรอย่างแน่นอนเพราะมีการปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์ของผู้ถือบัตรโดยใช้ข้อมูลฐานครอบครัวเป็นหลัก สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดออนไลน์วันพฤหัสบดีที่ 2 กรกฎาคม 2563 ครับ